อู้ยนกมันออกแก่ได้วะ อุ้ยเงึดคือกันละเว้ยใส่ทีปะนี่ ยังมีปองออกอีกนะ เทือสิได้มา อู้ยอยากเย็นแสนเข็น ออกข้างก้นนี่บ่ เอ้า ไปยังแต่เช้าเถอะเอ็น
ห่วย บ่มีหยังเฮ็ดแล้วอยู่เฮียน
บ่
ว่าสิมาหาเจ้าหั่นล่ะ
โอ้
ได้ไปส่งสินค้าอยู่บ่มื้อนี้
ไปอยู่หันแหล้วมื้อนี่
ให้ข้อยไปเป็นหมู่อยู่บ่
ไปก็ไปตัวแต่ว่าไปใกล้ๆนี่ได้
อยู่ไส
เนี่ยแม่ข้องเพิ่นสั่งไว้
อ่า
มีเอ่อยาสีฟันแอตาแซนสบู่ยาไผ่ชิงหลิง
อ่า
ศูนย์แปดห้าหกสี่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่
อืม
เนี่ยซ่อมกรงนกแล้วล่ะ ค่อยไป
โอ้ ไอ้ลุยเราบ่มาเฮ็ดงานหว่ะ
สวยจักหน่อยบุล่ะคิดว่า หาลางเทื่อก็บ่มาซ้ำ
เอ้า
มื้อเช้านี่ไปหาเราเนาะเห็นล้างถ้วยงกๆอยู่บอกว่าเฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซานก่อนว่าซั่นเด้
<laughs> จะแม่นญาติเมียคักเนาะลูกพี่ข่อย
ห่วย อย่าไปเว้าให้เราจังซั่นได้เอ็น
เอ้า
สมัยเราเป็นบ่าวนี่บ่ธรรมดาเด้อคนผู้นี้
ปานนั้นพุ่นบ่
ว้ายก็แม่นแล้วฉายาเพิ่นนี่พี่พยัคฆ์พุ่นน่ะ
อาดพี่พยัคฆ์พุ่นน่ะ
เออ เด็กน้อยนำบ้านนี่ ว่าแต่ได้ยินชื่อพี่พยัคฆ์
เออ
ให้งากงากอยู่มิดจัด
อาดปานนั้นบ่
โว้ยประวัติเราล่ะโชคโชนแท้ อย่าไปหาว่าเราย่านเมียเด้อ
โอ้ เป็นตาย้านแท้วะ
จะไปอ้อแอกับเราดีพี่พยัคฆ์น่ะ
โอ้ พยัคฆ์ที่แปลว่าเสือล่าเหยื่อน่ะบ่
พยักหน้างึกๆน่ะแหมยามเมียใส่หั่นนะ
นับถือเลย
เกรงใจท่านแล้ว
ว้าย พยักหน้ายามเมียไส้
เออ
วิ โอ้ย บัดได้แท้ย่านเมียว่าซั่นเถาะ
เอา เมียใส่กับพยักหน้างึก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 ครับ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 ไปตัว
โอ้โห
ปฏิเสธเขาได้บ่
ข่อยก็นึกว่าสิเก่ง บัดได้แท้ย่านเมีย
โอ้ยเบิดเท่านั้นแล้วเว้ย
โอ้ยเสียเหลี่ยม ไปไปข่อยสิไปเป็นหมู่นี่
เอา เดี๋ยวแม่แหละ หาปองมันออกบ่เห็นอยู่นี่
ใช่อยู่นี่ป้องไหนอยู่นี่
จ้างมันออกปองไหนยังวะ
นี่เด้นี่เด้
แต่
โอ้มึงในห้างกับห้างบ่ได้แท้